ที่บ้านถ้ำ ตำบลบ้านถ้ำ อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยา มีพื้นที่ปลูกพืชผัก สร้างอาหารในครอบครัวและชุมชนแบบนี้ เป็นหนึ่งในความมั่นคงทางด้านอาหาร สร้างอาชีพ และสร้างรายได้ให้กับคนในครอบครัว ท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 แบบนี้
เนื้อที่ที่แม่ปลูกผักนี่ก็มีประมาณสัก1 ไร่ เรามีรายได้ทุกวัน ส่วนมากแม่จะเน้นผักบุ้ง เพราะว่าบ้านถ้ำเราจะขายก๋วยเตี๋ยวกันทุกวัน เราจะได้มีรายได้ทุกวัน ผักของเราปลอดสารพิษ แล้วก็แม่จะมีเลี้ยงไก่ประดู่หางดำ ผสมผสานกันหลายๆอย่าง เนื้อที่ที่แม่ปลูกผักนี่ก็มีประมาณสัก1 ไร่ ช่วงนี้ก็สถานการณ์โรคโควิด-19 ระบาด ก็มีลูกค้ามาซื้อไปปรุงเป็นอาหารที่บ้านด้วยบางทีก็เอาไปจำหน่ายที่ตลาดก็มี เพราะว่าผักของเราปลอดสารพิษ เราไม่ได้พ่นยาพ่นอะไร
แปลงผักเกษตรอินทรีย์แบบนี้ นอกจากคนในชุมชนจะได้บริโภคพืชผักที่ปลอดสารพิษแล้ว ยังลดการเดินทางออกนอกพื้นที่ ซึ่งเป็นความเสี่ยงในช่วงแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 อย่างสวนเกษตรผสมผสานของโยมแม่ยุพินชัยวุฒิที่ปลูกพืชผักตามฤดูกาลเพื่อรับประทานในครอบครัวและจำหน่ายให้กับคนในชุมชน ตอนนี้อาตมาภาพได้มาอยู่ที่สวนของโยมแม่ยุพินชัยวุฒิซึ่งเป็นเกษตรกรที่ปลูกผักผสมผสานแบบหมุนเวียนในพื้นที่จำนวน1ไร่ ซึ่งจะช่วยให้มีอาหารที่ปลอดภัยสามารถรับประทานได้ตลอดฤดูกาล
เพราะว่าช่วงนี้เป็นโควิดเจ้า เจ้าบ้านเปิ่นก็บ่ใครออกจากบ้านไปไหนเปิ่นก็มาซื้อผักอินทรีย์เจ้ากินเพราะผักเจ้าปลอดสารพิษก็ปลูกผักหลายอย่างปลูกผักตามฤดูกาลเจ้า ช่วงนี้ก็มีผักสลัดแก้วบรอกโคลีกะหล่ำผักคะน้าถั่วหลายอย่างเจ้าปลูกพืชตามฤดูกาลเจ้า เอาไปขายตลาดเทศบาลบ้านถ้ำเจ้า ลูกจ้าลูกก้ากะช่วงตอนเจ้าก่อนที่จะไปตลาดเขาก็มาซื้อทั้งวันเลยเจ้า รายได้กะประมาณเฉลี่ยแล้วประมาณวัน400ถึง500เจ้า
สวนผักเกษตรผสมผสานทั้งสองแปลงนี้ ช่วยให้คนในชุมชนมีความมั่นคงทางด้านอาหาร โดยสามารถไปที่แปลงของเกษตรกรโดยตรง เพื่อเลือกซื้อผลผลิตที่สดใหม่นำมาปรุงอาหารกินกันเองในครอบครัว ซึ่งก็จะเป็นการสร้างรายได้ให้หมุนเวียนกับคนในชุมชนอีกด้วย พระคุณากรสติสัมปันโน พระนักสื่อสารจังหวัดพะเยา